สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมอ่ะสำหรับในลาวพัฒนาของเฮานะครับผมในชุดนี้นะครับเนาะก็เป็นชุดเดิมนะครับจับชุดเต็มไปเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเข้าชุดเต็มนะครับในแต้มรวมของเรานะครับเนาะในแต้มรวมชุดนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ไม่มานะครับเนาะไม่มานะครับไม่มีแต้มหกนะครับในชุดนี้เนาะนะครับแล้วก็นะครับเนาะ ในเลขชุดนี้นะครับก็จะไม่หลุดเพิ่มนะไม่หลุดเพิ่มเนาะเอามีเสียงอยู่เนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาโอ้โหเสียงไม่มีนะครับแอดพอได้เบิ่งเนาะว่าแบตมันหมดนะครับเนาะในไมค์ของเฮานะเบิดแบตนะครับผมเอานะครับสำหรับในชุดนี้นะครับเนาะในงวดนี้ก็ไปเหมือนเดิมนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นก็จัดไปที่บนอย่างเดียว บนอย่างเดียวนะครับในชุดนี้ บน นะครับ ยิงบนไปเลยหกสิบแปดคู่ นะครับจัดไปตัวละหนึ่งร้อย นะครับถ้าถูกก็ได้หนึ่งหมื่นนะครับเนาะ ก็ได้กำไร สามพันสองร้อย นะครับ หกพันแปดร้อย นะครับเพราะว่าหกสิบแปดคู่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ มันเข้าไปที่คู่ หกสิบนะครับเนาะเป็นคู่สุดท้ายเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับคู่สุดท้ายเลยก็คือคู่ตัวนี้นะครับ ถ้าจะออกศูนย์หกก็ไม่ออกนะครับมาออกอะไรก็ไม่รู้หกสิบนะครับนี่ครับ หกสิบชุดนี้นะครับออกคู่นี้นะครับหกสิบนะครับแล้วเลขเด่นของเราก็มาทั้งบนล่างนะครับมาศูนย์มาแปดนะแปดมาล่างนะครับนะ ศูนย์มาบนนะครับ ในชุดนี้เนาะนะครับเอานะครับผมเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆบอกว่าขอหมายเลขขอหมายเลขบัญชีแนวฉันนะเอาสินะครับเนาะเพราะว่าในตอนนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับเฮากำลังก่อสร้างนะครับเนาะก็คือเราจะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับเพื่อนเนาะเราจะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ นะครับก็คือ ราคาสี่แสนนะครับเนาะราคาสี่แสนหน้าตักกว้างห้าเมตรห้าสิบนะครับเป็นพระกลางแจ้งนะครับเนาะที่ที่วัดของบ้านของแอดนาบุญนี่แหละนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับทั้งช่องเล็กไข่เนาะเพื่อนก็ได้ร่วมทำบุญมาทั้งหมดนี่นะครับ นี่ครับเนาะร่วมทั้งหมดนี่นะครับเพื่อนได้ร่วมทำบุญมานะครับในรายชื่อของเพื่อนนะครับเนาะมีทั้งหมดเนี่ยแปดสิบสี่ท่านนะครับเนาะ รวมกันตอนนี้ก็สองหมื่นหกพันนะครับ สองหมื่นหกพันนะครับสองหมื่นหกพันนะครับเนาะพอบวกร้อยตัวนี้เข้าไปจะเป็นหกพัน สองหมื่นหกพันนะครับในตอนนี้นะครับรายชื่อเพื่อนก็ยาวเหยียดเลยนะครับยาวเหยียดเลยตั้งแต่นี้เลยนะครับก็อยู่ช่องเลขไทยนะครับ ช่องเลขไทยนะครับเขาบอกบุญไปเพื่อนๆเพื่อนๆก็ได้ร่วมทำบุญมานี่นะครับเนาะรายชื่อของเพื่อนที่ร่วมทำบุญมานะครับ นะครับ นี่ครับรายชื่อของเพื่อนที่ร่วมทำบุญมาเนาะนะครับผมตามนี้นะครับเนาะ นี่ครับอันนี้อยู่ช่องเลขไทยนะครับช่องเลขไทยเนาะนะครับมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มาถึงนี้นะครับ นะครับนี่ก็คือรายชื่อของเพื่อนที่ร่วมทำบุญเข้าสร้างพระประธานองค์ใหญ่นะครับเนาะนะครับก็คือนี่นะครับเนาะ ร่วมสร้างพระประธานองค์ใหญ่นะครับ ราคาสี่แสนนะครับเนาะหน้าตักกว้าง ห้าเมตรห้าสิบนะครับสูงเก้าเมตรนะครับเนาะนะครับแล้วก็มาถึงหน้าสุดท้ายนะครับเนาะตอนนี้นะครับ ก็ยอดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ สองหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็นะครับนะครับถ้าเพื่อนๆอยากร่วมทำบุญนะครับก็ผ่านบัญชีนี้นะครับนะเป็นบัญชีพระนะครับ นะครับธนาคารทหารไทยธนชาติหรือ ที ที บี นะครับเนาะหก สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ ห้า ห้านะครับแล้วก็ชื่อบัญชีชื่อพระขาวทวีทรัพย์นะครับอันนี้ก็บันทึกช่วยจำนะครับสร้างพระประธานองค์ใหญ่นะครับอันนี้หมายเลขโทรศัพท์ของแอดนาบุญนะครับเนาะหมายเลขโทรศัพท์ของแอดนาบุญนะครับมีทั้งสองเบอร์นะครับโทรได้ทั้งสองเบอร์เบอร์ข้างล่างนี้เป็นเบอร์เข้าไลน์นะครับเนาะนะครับเข้าไลน์ก็จะเป็นช่องจะเป็นไลน์ชื่อว่านาบุญ Channel เหมือนกันนะครับเนาะไลน์ก็เป็นชื่อนาบุญ Channel เหมือนกันนะครับ นะครับเนาะสำหรับไลน์ของแอดนาบุญนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนาะเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับไลน์ของแอดนาบุญนะครับ นี่นะครับเนาะตรงนี้นี่นะครับเนาะตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นี่คือไลน์ของแอดนาบุญนะครับ นะครับหน้าตาของไลน์ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับหน้าตา นะครับ นะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์จะเป็นแอดนาบุญเนาะนะครับ ถ้าจะเข้าไลน์ของแอดนาบุญนะครับเนาะก็จะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับเนาะ อ่าก็คือเราก็เข้าไปที่ไลน์ของเรานะครับ เข้าไปที่ไลน์ของเราตรงนี้นะครับเข้าไปที่ไลน์นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับเนาะรูปบ้านนี้นะหน้าแรกเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับรูปคนเครื่องหมายบวกก็กดเข้าไปนะครับ กดรูปคนเครื่องหมายบวกกดเข้าไปแล้วก็กดตรงแว่นขยายตรงนี้ นะครับแล้วก็ไปติ๊กตรงหมายเลขโทรศัพท์นะครับเสร็จแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไปนะครับหมายเลขโทรศัพท์ของแอดนาบุญก็คือเข้าไลน์ก็คือศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หก หนึ่ง ห้า แปด แล้วก็กดตรงแว่นขยายค้นหาเนาะตรงนี้ก็จะเจอแอดนาบุญแบบนี้นะครับ นะครับพอเจอแบบนี้เราก็กดคำว่าแชทนะครับกดคำว่าแชทปุ๊บ นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับเนาะเราก็จะพิมพ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับสวัสดีเราก็ว่ากันไปหรือจะส่งสติ๊กเกอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ส่งไป นะครับแบบนี้นะครับแอดนาบุญก็จะตอบไลน์นะครับเนาะตอบไลน์เสร็จแล้วนะครับเนาะเพื่อนๆอยากได้ลิงก์นะครับที่เราจะไปลงทุนนะครับเนาะนะครับแอดก็จะส่งให้ทางไลน์นะครับเนาะแอดจะส่งลิงก์ให้ทางไลน์แล้วก็เข้าไปสมัครให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เราก็จัดหวยได้เลยนะครับนะครับเราได้ หวยตัวนี้ไปเราก็จัดเลยนะครับเนาะจัดเลยนะครับ ก็วางเลยนะครับลาวพัฒนาวางเข้าไปเลยนะครับตัวละเท่าไหร่ก็ตัวละห้าตัวละสิบก็ว่ากันไปเนาะนะครับผมนี่ก็คือเข้าไลน์ของแอดนาบุญนะครับแล้วก็หมายเลขบัญชีนะครับเข้ากับให้เพื่อนไปเรียบร้อยเนาะนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับนอกจากทำบุญก็ มาผ่านมาทางนี้เลยนะครับเนาะผ่านเข้าทางนี้นะครับธนาคาร ที ที บี นะครับธนาคารไทยธนชาติหก สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ ห้า ห้านะครับชื่อบัญชีพระขาวทวีทรัพย์นะครับแล้วก็เบอร์โทรโทรสอบถามได้ตรงนี้ทั้งสองเบอร์นะครับเนาะทั้งสองเบอร์เบอร์เข้าไลน์คือศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก เจ็ด หก หนึ่ง ห้า แปดนะครับ นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็นะครับจะใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับพอ โอนมาแล้วนะครับก็บอกว่าจะให้เอสนาบุญหรือจะทำบุญเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับหรือว่าโอนมาสามร้อยทำบุญหมดเลยอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าโอนมาห้าร้อยให้นาบุญสองร้อยนะอะไรก็ว่ากันไปค่าน้ำชากาแฟก็ว่ากันไปแล้วแต่ความประสงค์ของเพื่อนๆเด้อนะครับเนาะอันนี้ก็คือผ่านมาทางนี้ได้เลยนะครับผ่านเข้าทางนี้เลยเข้าช่องทางนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเอาเอาสิไปที่ตัวเลขของเรานะครับในชุดนี้นะครับเราจะไปที่สูตรเลขเด่นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ นะครับเราจะไปที่หนึ่งและสองนะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งและสองของเราก็เข้านะครับ มาที่ศูนย์และแปดนะครับบนล่างเลยนะครับเนาะอ้าวนะครับเนาะในงวดนี้ได้ตัวไหนนะครับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองศูนย์สองศูนย์หนึ่งสองนะครับก็มาแต่เลขศูนย์นะครับนอกนั้นไม่มาจากกระโตเลยนะครับเนาะมาแต่ศูนย์นะครับแต่ภาพรวมๆนะครับเราก็จับเลขเด่นมาได้เนาะในงวดนี้นะครับสูตรที่หนึ่งได้สี่ห้าหกเจ็ดสูตรที่สองได้หนึ่งสองสามสี่ตำแหน่งที่เราประเมินผลเราก็มาไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับผมอ่าไปเลยนะครับเนาะหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ สี่ห้าหกเจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสูตรที่สองก็ได้หนึ่งสองสามนะหนึ่ง สอง สามคุณสมบัติของเลขตัวนี้ ถ้ามันไม่ชนจับคู่กันถ้ามันชนจับไปวิ่ง นะครับถ้ามันชนกันสามตัวก็ จัดคู่เบิ้ลไปบนล่าง ในคุณสมบัติของเลขสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองเป็นแบบนั้นต่อไป สูตรที่สี่และสามและสี่นะครับสามและสี่เนาะเข้ามาที่เขียนผิดเพื่อนๆกับเบิ้งซอยอยู่ดอกว่าเป็นอย่างนะครับเพื่อนๆเบิ้งซอยอยู่กับมันผิดเพื่อนก็ติ้งมาโหลดผิดเด้อผิดเด้อแก้เด้อแก้เด้อนะครับ <laughs> จังตัวนี้นะครับคำนวณผิดพะนะเนี่ยสูตรที่สี่นะในวันที่ผ่านมาเนาะเราก็มาตีกลับได้นะครับก็ได้หกเจ็ดแปดโอ้มาเลยนะครับสองตัวนี้มาเลยนะครับพอแก้เสร็จปุ๊บมาเลยนะครับงวดนี้นะครับเนาะแสนหมื่นพันร้อยสิบบวกสามคงที่ก็ห้าบวกห้าเป็นศูนย์บวกแปดได้แปดแปดบวกหกเป็นสี่สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ดแปดเก้าเจ็ดหกห้าสี่ถอยหลังนะเจ็ดหกห้าสี่ สูตรที่สูตรเนี่ยมันผิดสูตรนี้เนาะในงวดที่ผ่านมาเขาแก้แล้วนะครับ ใช้หมื่นพันร้อยหมื่นพันร้อยสามตัวแปดบวกห้าบวกแปดบวกศูนย์บวกหนึ่งคงที่เขาเริ่มใส่เลขหนึ่งคงที่มันก็เลยผิดเนาะนะครับ ห้าบวกแปดเป็นสามบวกศูนย์เป็นสามสามบวกหนึ่งได้สี่เดินหน้าไปสี่ตัวสี่ห้าหกเจ็ดนะครับโอกามาจากไหนเยอะแยะเลยนะครับเนาะเจ็ด หก ห้า สี่เอาแล้วเอาแล้วนะครับเหมือนกันเลยสองตัวนี้เหมือนกันเลยแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันอีกสี่ ห้า หก เจ็ด ปื๊ด เบิ้ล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 เพื่อนเพื่อนเบิ้ล งวดนี้เบิ้ล จัดไปเลยเบิ้ลบนล่างนะครับรูดเบิ้ลสิบตัวคูณบนล่างนะครับเนาะเบิ้ลนะครับเบิ้ลงวดนี้ถ้ามันมาแบบนี้แน่นอนนะไม่รู้จะเบิ้ลตัวไหนแต่เบิ้ลแน่ๆนะครับ ต่อไป สูตรที่ ต่อไปสูตรที่ห้านะครับเนาะสูตรที่ห้านะครับ ที่ห้า ก็คือตัวนี้สูตรที่ห้านะครับเนาะสูตรที่ห้าในงวดที่ผ่านมาได้หกเจ็ดแปดเก้านะครับเนาะโอ้มาสองตัวเลยบนล่างเลยแต่หกกับแปดเนาะงวดนี้ประมวลผลนะครับการประมวลผลใช้พันร้อยสิบพันร้อยสิบสามตัวนี้นะครับแล้วก็บวกแปดคงที่เดินไปสี่ตัวแปดบวกศูนย์เป็นแปดแปดบวกหกเป็นสี่สี่บวกศูนย์เอ้ยสี่บวกแปด แปดบวกศูนย์บวกหกได้สี่ สี่บวกแปดของที่ได้สอง สอง สาม สี่ ห้า นะครับเนาะสอง สาม สี่ ห้า อ่าสูตรที่นะสอง สาม สี่ ห้าเนาะสอง สาม สี่ ห้าเอาต่อไปพระเอกพระเอกพระเอกของเราอยู่ไหนเอ่ยนะพระเอกของเราเนี่ยนะครับน้องก็พักงานมานะครับแต่ว่าก็เข้าร่วมเนาะเข้าร่วมเข้าร่วมขบวนการอยู่นะพระเอกของเรานะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่โอ้โหมาเต็มเลยศูนย์นะครับมาศูนย์บนเลยศูนย์หนึ่งสามห้านะครับมาเต็มเลยศูนย์บนล่างงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้สี่ห้าหกเจ็ดห้าบวกห้าบวกแปดบวกศูนย์บวกหกบวกศูนย์ห้าบวกห้าเป็นศูนย์แปดบวกหกเป็นสี่ได้สี่ห้าหกเจ็ดนะบวกกันทั้งหมดเลยสี่ห้าสี่บวกสองนะครับบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดบวกสองเป็นเก้า สี่ห้าเจ็ดเก้านะครับนะพระเอกของเราสี่ห้าเจ็ดเก้าเนาะสี่ ห้า เจ็ดเก้านะครับ นะตัวเด่นของเราเป็นยังไงนะครับในงวดนี้นะครับ เราก็จะนับตัวเลขนะครับตั้งแต่ศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าเอาไปเลยนะครับเริ่มไปตั้งแต่ศูนย์เลยศูนย์กี่ตัวนะครับตัวไหนที่มีเยอะที่สุดเราก็จะจับเป็นตัวเด่นนะครับตามลำดับเนาะศูนย์ไม่มียักษ์โตเลยตืดนะครับเนาะตืดเลยนะครับศูนย์ หนึ่งนะครับ ตืดนะครับมีหนึ่งตัวนะครับสองนะครับ หนึ่ง สองอ่าสองก็ยังไม่ผ่านนะครับต้องสามนะครับ ต้องสามตัวนะครับสามมีหนึ่ง มีสองเอาก็ไม่ผ่านอีกแล้วนะครับไม่ผ่านอีกแล้วนะครับ โอ้โห หนึ่งกับสองไม่ผ่านนะครับ ต่อไปนะครับเนาะสี่นะครับสี่มีหนึ่ง มีสองมีสามมีสี่มีห้าโอ้โหมาแรงเลยนะครับสี่นะครับ สี่มีห้าตัวนะครับต่อไป หกนะครับ ก็อีกห้านะครับห้าห้าห้ามีหนึ่ง มีสองมีสามมีสี่มีห้าเอาแล้วนะครับเนาะมาแรงอีกแล้วนะครับ มีห้าเลยนะครับต่อไปนะครับหกนะครับหกมีหนึ่ง มีสองมีสาม สามก็ผ่านนะครับสามผ่าน นะครับเจ็ดนะครับหนึ่งสอง นะครับสาม สี่โอ้โหนะครับมาสี่เลยนะครับ แปดนะครับแปด แปดโอ้โหแปดไม่มีเลยนะครับ แปดไม่มีเลยพอมาแล้วหายเลยแปดแปดกับศูนย์นะครับจับคู่กันมาหายเลยนะครับวันนี้หายเลยแปดกับศูนย์หายเลยนะครับต่อไปเก้านะครับ มีหนึ่งเก้ามีหนึ่งหนึ่ง ก็ไม่เด่นนะครับเลขตัวที่เด่นก็จะมีอยู่สี่ตัวนี่สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ สี่ตัวเนาะสี่ ห้า หก เจ็ดเอาไปเลยนะครับเนาะตัวไหนที่มีสี่ห้าหกเจ็ดเราจะแต้มสีชมพูนะครับ เราจะแต้มสีชมพูไปเลยนะครับนะเพราะว่าเด่นที่สุดแล้วก็คือตัวเด่นของเรานะครับสี่ห้าหกเจ็ดนะครับสี่ห้าหกเจ็ดเนาะ ไปที่สี่ห้าหกเจ็ดนะครับตัวไหนที่มีสี่ห้าหกเจ็ดเราก็จะ ลงสีเลยนะครับเป็นสีเลขเด่นเลยนะครับสี่นะครับไปที่แถวสี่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 นะครับสี่ นะครับสี่นะครับ ห้านะครับ ตัวที่มีห้านะครับไม่เกี่ยวกับคู่กับตัวไหนนะนะครับห้านะครับ ห้านะครับ หก นะครับหกนะครับหก หกนะครับ เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับเอาแต่ตัวที่เข้าแต้มแล้วก็เข้าเด่นนะครับ นะครับตัวนี้ก็ไม่เข้าแต้มนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับสี่ห้าหกเจ็ด ตัวนี้มีไหม แถบนี้ไม่มีทั้งล่างนี้ไม่มีเลยนะครับไม่พีสี่ห้าหกเจ็ดนะครับแถบล่างนะ แถบล่างไม่มีสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็จะได้ไปที่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามเป็นสามสิบหกสิบสองสี่เป็นสี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปดหักออกไปสองตัวก็เหลือสี่สิบหก เอาละงวดนี้ ลงทุน สี่พันหกร้อย นะครับได้ หนึ่งหมื่น นะครับลงทุน สี่พันหกร้อย ได้ หนึ่งหมื่น สี่ ห้าหกเจ็ดนะครับในนี้ สีชมพูนี่ก็คือเป็นสีที่เด่นที่สุดแล้วนะครับนี่นะครับนะเอาละนะครับผมสำหรับในจุดนี้นะครับเนาะในวันนี้นะครับออกมาเป็นตัวที่เข้าแต้ม ถึงสี่สิบหกคู่นะครับทั้งหมดสี่สิบแปดเนาะ ยิงบนอย่างเดียวสี่สิบหกคู่ เอาละนะครับเนาะ เอาครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเนาะเอาละนะครับเนาะยิงไปเลยนะครับ สี่พันหกร้อย นะครับ สี่พันหกร้อย ได้ หนึ่งหมื่น นะครับกำไรโอ้โห ห้าพันสี่ร้อย เลยนะครับ งวดนี้เนาะ เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้มาโดนแล้วเนาะสำหรับในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นเพื่อนๆนะครับโดยนะครับอาจจะเป็นแต้มรวมนะครับสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองก็เป็นสูตรหลักของเรานะครับเพราะว่าเป็นสูตรที่ไม่หลุดนะครับแต่คุมบนล่างนะครับเนาะมันจะไปเข้าโฉลกกันกับหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักหน่วยในสูตรแปดตัวของเรานะครับเป็นสูตรหลักนะครับแล้วก็สูตรที่สองก็จะเข้าโฉลกกันพอจับปุ๊บเข้าเลยแต่มันเป็นเลขบนล่าง นะครับมันก็ถูกทุกงวดไม่เข้าบนก็เข้าล่างแต่ตัวนี้เรายิงข้างเดียวนะครับยิงข้างเดียวไม่ต้องไปพะวงบนล่างนะครับเรายิงบนอย่างเดียวจบเลยนะครับสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับแต่ว่าสำหรับแต้มรวมสองตัวสองตัวแต้มรวมสูตรที่สองนั้นมันเป็นเลขเข้าบนล่างนะครับแล้วก็เข้าโฉลกกันกับหลักสิบหลักหน่วยด้วย พอจับปุ๊บหลักสิบหลักหน่วยก็เข้าล่างแต้มก็เข้าล่าง หลักสิบหลักหน่วยเข้าบนแต้มก็เข้าบนอย่างเงี้ยนะมันไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันได้ดีนะครับแต่เวลาเราจับออกมาแล้วเลขมันสามสิบห้าคู่เราก็วางบนล่างก็เป็นเยอะเลยเจ็ดสิบคู่เลยนะครับเนาะตัวนี้นะครับยิงบนอย่างเดียวนะครับผมหกสิบแปดคู่จัดไปนะครับสำหรับในคลิปนี้อาจารย์สำนีร้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับเออยังมีอีกอันนึงเนาะอ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวสำคัญตัวสำคัญเลยนะครับตัวสำคัญเลยนะลืมไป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 นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว เลขเด่นของเราเนี่ยนะครับเนาะเลขเด่นของเราตัวนี้ ก็คือในงวดที่ผ่านมาเป็นศูนย์กับหนึ่งใช่ไหมศูนย์กับหนึ่งใช่ไหม นะครับก็คือชุดนี้นะครับเนาะเนี่ยนะครับนี่นะเราจะเล็งไปที่สองตัวนี้เนี่ยสองตัวนี้สูตรที่หนึ่งเนี่ยสองตัวนี้นี่นะครับสองมันจะมาที่หลักสิบบน สี่มาที่หลักสิบบน ห้ามาที่หลักสิบบน ศูนย์มาที่หลักสิบบน ห้า มาที่หลักสิบบน นะครับนี่สำหรับงวดล่าสุดนี้นะครับนี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนี้ก็จะมาที่ตัวนี้นะครับ ศูนย์มาที่หลักสิบบนออกห้าศูนย์เนาะเก้าห้าศูนย์เนาะ แต่งวดนี้ได้สามกับสี่สามกับสี่นะครับ ก็ไม่เข้าโอ้ไม่เป็นไรปล่อยไปนะปล่อยไปเอาเอาชุดนี้ของเราเอาเท่านี้ก็พอนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้โอ้ยทั้งไก่ทั้งหมาทั้งอะไรก็โอ้โหวุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับเนาะโอ้โหมากันเยอะเลยนะครับเนาะมากันเยอะเลยนะครับเนาะไก่ก็พอไก่นะครับเนาะอ่ามันไม่ได้ขันเนี่ยมันร้องนะครับไก่มันฮ้องนะครับเนาะ ปกติไก่มันจะขันแต่อันนี้ไก่มันฮ้องนะครับเอออยู่ดีๆก็มาฮ้องใส่หูกันนี่ละนะครับเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยนะครับเดี๋ยวขาไก่ซะก่อนนะครับเนาะขาไก่ซะก่อนมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวนี้เอาแมวก็มาเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เอาสัตว์เยอะเลยนะครับในตอนนี้เนาะนะครับมีทั้งแมวทั้งไก่ทั้งหมูทั้งหมาโอ้เต็มไปหมดนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนี้แบบเลยสวัสดีครับ